โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสามครึ่งฟุตบอลโกปาเดเรสเปนรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับแอตเลติกบิลเบาจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดเกมแรกเนี่ยบิลเบาบุกชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ กุมความได้เปรียบไว้เยอะนะครับเพราะว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแต่ว่าฟอร์มล่าสุดในลีกไม่ดีนะครับบุกแพ้เบติสมา หนึ่งสาม รั้งอันดับห้าในลาลีกาครับเออร์เนสโต บาเบเดคืนนี้หมดสิทธิ์ใช้งานอันเดเอเรล่าที่ยังเจ็บอยู่นะครับคืนนี้ประตูในซิมอนเหมือนเดิมเกมรับไอตอปาเลเดสดาเนียลวีเวียนนะครับตรงกลางมิเกลเวสกากับอูไนโกเมสน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับส่วนแนวรุกคู่พี่น้องวิลเลียมส์มีออยฮันซันเซตอเล็กเบเรนเกกองหน้าเป็นกอก้ากูรูเซตากองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับแอตมาดริดเพิ่งจะบุกไปเสมออัลเมเรียมา สองสอง นะครับถือว่าสะดุดเหมือนกันรั้งอันดับสี่ในลาลีกานะครับเดียโก้ซิโมเน่หมดสิทธิ์ใช้งานโคเซ่คิมิเนสโตมาเลมารวมไปถึงองตวนกริสมันนะครับตัวเก่งของทีมเลยครับคืนนี้ประตูเป็นยานโอบรักนะครับเกมรักเซวันซาวิดแล้วก็เฮอร์โมโซน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงกับมันโดวาด้วยนะครับด้านกลางปาบาริออสหายเจ็บกลับมาตั้งแต่เกมลีกน่าจะลงต่อนะครับเล่นกับโกเก้และโรดิโกเดอปอครับส่วนแนวรุกเนี่ยมีสาม choice นะครับอัลบาโรโมราต้า หายเจ็บกลับมาในลีกนัดล่าสุดเป็นตัวสำรองคืนนี้น่าจะเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็มีอองตวนกริสมันกับอังเคลกอเรอาเป็นตัวเลือกอ่ะขออภัยเมมฟิสเดปายกับอังเคลกอเรอาเป็นตัวเลือกนะครับถ้าว่าฤดูกาลนี้เจอมาแล้วสองนัดบินเบาชนะหมดเลยครับในลีกเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ถ้วยนี้นัดแรกก็บุกชนะ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองบินเบาเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับเงื่อนไขเนี่ยบินเบาขอแค่ผลเสมอจะเข้าชิงนะครับส่วนแอตมาดริดไม่มีทางเลือกเกมนี้ต้องบุกชนะเท่านั้นครับดูแล้วเนี่ยไม่ต่างกันแถมบินเบาช่วงหลังจะว่าไปก็เห็นรอยจุดอ่อนเกมรับเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้วัดใจตราหมีแอตมาดริดซื้อสองมุมนะครับจะบุกมาไม่แพ้แน่ลุ้นถึงบุกชนะเลยครับให้เชียร์ตราหมีแอตเลติโกมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย